ท่านกำลังรับชม แฟนผี แชลแนล
สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็แฟนผีพาไปโหวตนะ คือช่วงนี้นี่มีอยู่5หนุ่มหล่อ ที่เราจะมาให้โหวตกัน หรือเป็นตัว 5M นี่เอง คนที่หนึ่งครับ ตะบิ๊กแบ็ค และมาสู่คนที่สองครับ อาเวนเกตแจมเวนเกตแจม
คำ ง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำซ้ำไปซ้ำมา
หรือ M2 แจมนี่เอง
คิดจะพูดแต่ก็พูดยังไม่คิดรู้ไหมว่าหนึ่งชีวิตของใคร
M3 ครับ ชัดชัยยอดการหรือไอ้โจ๊กที่เชียร์ทีมที่เก่งสุดในโลก
ต้องเกิด ปัญหา
เก่งมาก แต่แพ้แมนยูบอรอเลยนะว่าแมนยูเป็นทีมที่เก่งที่สุดในปัตตภีนี้
เจ็บช้ำปางตา
นะบอกไว้ก่อนเลยจะไม่รู้กัน
ย ชีวิตวุ่นวายคิดไปว่า
M4 ครับ เป็น เอสของเรานี่เอง
ลุ่มหลงเชื่อใจ กับใจคำร้าย
M5 ครับ รัชนนท์แสงกันสิริ
ย
หรือ
แต่ก็คิด
น้องนนท์นี่เอง
เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงก็คือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า ว่ามีใครเขาทุกทนพิษของคำคน ร้ายแรงแค่ไหน
ครับก็สู่ช่วงนี้ครับ แฟนผีพาไปโหวต เราจะมี5หนุ่มหล่อของเรานะ ที่คัดสรรอย่างดีของเราเลย คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไอ้คนที่บอกว่าพิธีกรหน้าตาดีนี่อันนี้ขอค้านเลยนะว่าจริงนี่อันนี้ขอค้านเลยนะว่าจริง ว่าจริง อ้าวอีงามไปของมึงเนี่ยช้ามาก่อนหรือไงออกไปก่อนนะออกไปก่อนเอากลับมาสู่รายการต่อ